พังงาเปิดโครงการพัฒนากีฬาและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่โรงแรมภูงาอำเภอเมืองพังงา นายประยูรรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อพัฒนาของจังหวัดให้ได้มาตรฐานโดยมีนักกีฬาผู้ฝึกสอนและบุคลากรด้านการกีฬาในจังหวัดพังงาเข้าร่วม นางรุ้งเพชรรอดแก้วผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาเล็งเห็นว่าการพัฒนากีฬาให้ได้มาตรฐานนั้นหัวใจสำคัญของการพัฒนากีฬาของประเทศได้ก้าวสู่ความเป็นเลิศจะต้องพัฒนานักกีฬาและบุคลากรกีฬาให้เป็นอันดับแรกปัจจุบันจะต้องนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เพื่อพัฒนาศักยภาพและความสามารถของนักกีฬาและบุคลากรให้ก้าวไปสู่ความพร้อมและสมบูรณ์สูงสุดการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในการพัฒนากีฬาของจังหวัดเพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่นให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการกีฬาและเพื่อบุคลากรนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเองได้ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าโครงการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นโครงการที่ดีที่นำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการพัฒนานักกีฬาผู้ฝึกสอนและบุคลากรกีฬาของจังหวัดหลังจากการฝึกอบรมแล้วคาดว่าจะมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด